สวัสดีค่ะแพ็คพัสดุนะคะรอบส่งวันจันทร์ที่ 25 เนาะห้องจะรกๆหน่อยขออภัยนะคะก็ พัสดุแรกนะคะจะเป็นของคุณนี่เลย คุณเพลินนะคะส่งแบบลงทะเบียนของที่สั่งนะคะจะเป็น ซาลาเปาแบบันนะคะแล้วก็ ตัวนี้นะคะ เป็นของกิวนะของแถมคือใส่ไปให้หมดแล้วนะคะอาจจะไม่ได้หยิบนะคะ พัสดุชิ้นต่อมานะคะจะเป็นของนี่เลย ของคุณชุรีรัตน์นะคะส่งแบบลงทะเบียนของที่สั่งจะเป็น ซูชิแซลมอนนะคะของสกุชิฟันนะคะแล้วก็แพ็กเกจใส่ไปให้แล้วเนาะ พัสดุชิ้นต่อมานะคะจะเป็นของคุณนี่เลย สุ ชัญญานะคะส่งแบบ EMS นะคะของที่สั่งจะมีนก แล้วก็ เป็นปังแผ่นเจดีมนะคะแล้วก็ของแถมใส่ไปแล้วเนาะ พัสดุชิ้นต่อมานะคะจะเป็นของคุณนี่เลย กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย ของคุณนัทยานะคะส่งแบบ EMS นะคะของที่สั่งจะเป็นพวกเปโกะแล้วก็ซาลาเปาเจดีมนะคะขออนุญาตไม่หยิบนะเพราะว่าพัสดุเยอะจริงๆคือแบบต้องรีบนะคะเพราะว่าเดี๋ยวไปส่งของไม่ทันเนาะ ต่อมานะคะเป็นพัสดุของคุณนี่เลย สุดาวันนะคะส่งแบบลงทะเบียนของที่สั่งจะมีอะโวคาโด1ชิ้นแล้วก็เปโกะ1ชิ้นแล้วก็ของแถมค่ะ พัสดุชิ้นต่อมานะคะจะเป็นของคุณนี่เลย ของคุณปีใหม่นะคะส่งแบบลงทะเบียนของที่สั่งนะคะจะเป็นมะม่วงของปล่อย1ชิ้นแล้วก็ของแถมนะคะ พัสดุชิ้นต่อมานะคะจะเป็นของคุณนี่เลย โสภิตนภานะคะนี่นะ ส่งแบบ ลงทะเบียนนะคะของที่สั่งนะคะก็จะเป็นบันดิสนีย์นะคะทั้งหมด3ชิ้นเนาะเป็นของปล่อย แล้วก็ของแถมนะคะ พัสดุชิ้นต่อมานะคะจะเป็นของคุณ ทิติรัตน์นะคะส่งแบบลงทะเบียนเนาะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็นพวกซาลาเปาเจดีม3ชิ้นนะคะ มีแท็ก3ชิ้น แล้วก็ของแถมค่ะ พัสดุชิ้นต่อมานะคะจะเป็นของคุณ นี่เลย ปัทมานะคะส่งแบบ EMS นะคะของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็นซาลาเปาเจดีมสีขาว1ชิ้นนะคะแล้วก็ของแถมค่ะ พัสดุชิ้นต่อมานะคะจะเป็นของคุณ จันจีรานะคะส่งแบบ EMS นะคะของที่สั่งเนาะก็จะมีเป็น แมวเยลลี่นะคะ1ชิ้นนะคะแล้วก็โบคิตตี้1ชิ้น แล้วก็ของแถมค่ะ พัสดุชิ้นต่อมานะคะจะเป็นของคุณนี่เลย ธนพรนะคะส่งแบบลงทะเบียน ของที่สั่งนะคะก็จะเป็นโบคิตตี้สีเขียว1ชิ้นนะคะ แล้วก็ของแถมค่ะ พัสดุชิ้นต่อมานะคะจะเป็นของคุณ จิราพรนะคะส่งแบบลงทะเบียน ของที่สั่งนะคะก็จะเป็น โบคิตตี้นะคะ1ชิ้นนะคะสีแดงเนาะแล้วก็ ซาลาเปาใจดี1ชิ้นนะคะแล้วก็ของแถมค่ะ พัสดุชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นของคุณนี่เลย สมบัตินะคะส่งแบบลงทะเบียนของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็น โบคิตตี้นะคะสีชมพู1ชิ้นสีเหลือง1ชิ้นนะคะแล้วก็ บันคูมะ1ชิ้นนะคะแล้วก็ของแถมค่ะ พัสดุชิ้นต่อมานะคะจะเป็นของคุณ สมนึกนะคะส่งแบบลงทะเบียน ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็น ม้าสีเหลือง1ชิ้นนะคะบันเปโกะ1ชิ้นแล้วก็แบทแมน1ชิ้นนะคะเป็นของปล่อยแล้วก็ของแถมค่ะ พัสดุชิ้นต่อมานะคะจะเป็นของคุณ พิมพัชชานะคะส่งแบบ EMS นะคะ ของที่สั่งนะคะก็จะเป็น ไม้ยูนิคอร์นนะคะ สีฟ้านะ1ชิ้นนะคะแล้วก็ ของแถมค่ะ ต่อไปเป็นพัสดุแบบกล่องนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะ พัสดุแบบกล่องนะคะชิ้นแรกนะคะจะเป็นของคุณนี่เลย คุณยูจีนะคะส่งแบบ EMS นะคะของที่สั่งเป็นของปล่อยบันบูบูแล้วก็ของแถมค่ะ พัสดุชิ้นต่อมานะคะจะเป็นของคุณนี่เลยโฟโมนะคะส่งแบบลงทะเบียนนะคะของที่สั่งจะมี ขาไก่นะคะแล้วก็ อะโวคาโดคิบุแล้วก็ของแถมนะคะขออนุญาตแบบสไลด์ไปอย่างนี้เลยนะ พัสดุชิ้นต่อมานะคะจะเป็นของคุณนี่เลยของคุณแองจี้นะคะส่งแบบ EMS เนาะของที่สั่งนะคะจะเป็นเค้กเป็น มอนสเตอร์นะคะเป็นพวกของที่ฝากไว้เนาะแล้วก็ของที่เพิ่งผ่อนเสร็จนะคะ เป็นเค้กชวาเนาะ พัสดุชิ้นต่อมานะคะเป็นของคุณนี่เลยเมทาวีนะคะ ส่งแบบลงทะเบียนของที่สั่งนะคะจะเป็นขาไก่แล้วก็ steam bun นะคะพวกของแถมนะคะแม่ค้าจะใส่ไปให้หมดแล้วนะอาจจะไม่ได้พูดนะคะเพราะว่ารีบอัดเนาะพัสดุชิ้นต่อมานะคะเป็นของคุณธนชนกนะคะส่งแบบลงทะเบียนของที่สั่งจะเป็นพีชของปล่อยนะคะ พัสดุชิ้นต่อมานะคะจะเป็นของคุณนี่เลย โชติกานะคะส่งแบบ EMS นะคะของที่สั่งจะเป็นบอนเบลลี่นะคะแล้วก็ของแถมค่ะ ขออนุญาตกระเถิบกระเถิบนะคะ พัสดุชิ้นต่อมานะคะก็จะเป็นของคุณนี่เลย กะรันตีนะคะส่งแบบ EMS นะคะของที่สั่งก็จะเป็นขาไก่เป็นเค้กหมีนะคะแล้วก็ ของแถมเนาะของแถมใส่ไปหรือยังเอ่ย อันนี้ของแถมยังไม่ได้ใส่ให้ไปนะคะ อ๋อใส่ไปแล้ว แม่ค้างงเอง พัสดุชิ้นต่อมานะคะจะเป็นของคุณนี่เลย อภิสรานะคะส่งแบบ EMS ของที่สั่งจะมีแบบันแล้วก็ซูชิสกุชิฟันนะคะ พัสดุชิ้นต่อมานะคะจะเป็นของคุณ พรยานีนะคะส่งแบบ EMS นะคะของที่สั่งจะมีแบบันแล้วก็ขาไก่นะคะรีบพูดนิดนึงนะเพราะว่าเมมจะเต็มแล้ว พัสดุชิ้นต่อมานะคะจะเป็นของคุณจุฑามาศนะคะส่งแบบ EMS นะคะของที่สั่งจะเป็น ตามนี้เลยนะคะแล้วก็ของแถมค่ะ พัสดุชิ้นต่อมานะคะจะเป็นของคุณนี่เลย ของคุณแดงนะคะส่งแบบ EMS นะคะของที่สั่งจะมีเมลอนเป็นของปล่อยสกูชี่ฟันแล้วก็ กระต่ายหัวใจอะไรอย่างนี้นะคะประมาณนี้เลยเนาะตามที่เห็นเลยนะคะพัสดุชิ้นต่อมานะคะจะเป็นของคุณนี่เลย กาญจนานะคะส่งแบบลงทะเบียนของที่สั่งนะคะจะเป็นม้านะคะทั้งหมด6ตัวเนาะแล้วก็ของแถมนะคะ พัสดุชิ้นต่อมานะคะจะเป็นของคุณนี่เลยอลิสานะคะส่งแบบลงทะเบียนนะคะของที่สั่งก็จะเป็นเค้กหมีนะคะ2ชิ้นเนาะ2สีนะคะแล้วก็ของแถมค่ะพัสดุชิ้นต่อมานะคะจะเป็นของคุณ นี่เลย ชนทิชานะคะส่งแบบ EMS นะคะของที่สั่งจะมีเป็นขาไก่1ชิ้นนะคะพัสดุชิ้นต่อมานะคะจะเป็นของคุณนี่เลยเนาะ ขวัญกมลนะคะส่งแบบลงทะเบียนของที่สั่งจะมีประมาณนี้เลยนะคะเป็นพวกของปล่อย ซูชิวาฟเฟิลนะคะเป็นแท็กหัวใจเนาะแล้วก็ นั่นแหละไม่ได้รื้อนะคะก็คือของจะใส่ให้ครบไปทุกอย่างนะคะแต่ว่าจะไม่ได้พูดเท่านั้นเองเนาะ พัสดุชิ้นสุดท้ายนะคะจะเป็นของคุณนี่เลย เป็นกล่องใหญ่นะคะประภาดานะคะส่งแบบลงทะเบียนของที่สั่งก็ประมาณนี้เลยนะคะก็เลขแท็กเหมือนเดิมนะคะจะแจ้งช่วงค่ำๆของวันนี้นะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกออเดอร์นะคะ